นิทรรศการ Bvlgari Colour จัดขึ้นที่ฮันการัมดีไซน์มิวเซียม หรือศูนย์ศิลปะกรุงโซล ลิซ่าเข้าร่วมแคมเปญนี้กับทาง Bvlgari โดยมีรูปภาพและวิดีโอจากลิซ่าในแคมเปญ Bvlgari Colour ลิซ่าพรีเซนต์สีแดงค่ะ ด้วยชุดราตรีสีดำสุดหรู ผมยาวประบ่าสีบรอนซ์ตัดด้วยชุดเครื่องเพชรสีแดง นับว่า Bvlgari ยังคงน่ารักกับลิซ่าเสมอค่ะ และเพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่ง Global Brand Ambassador ลิซ่าได้พรีเซนต์อัญมณีสีแดงอย่างทับทิมรูบี้ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหายาก และมีราคาสูงที่สุดในบรรดาอัญมณี จนได้รับการเรียกว่าเป็นราชาแห่งพลอยสีแดงเลยก็ว่าได้ คุณค่าที่คู่ควรกับ Brand Ambassador ระดับโลกจริงๆค่ะ และสร้อยที่ลิซ่าใส่ราคาประมูลอยู่ที่ 26 ล้านบาทไทย ดาวเด่นของงานคือสร้อยที่ปรากฏในคลิปของลิซ่าค่ะ เป็นอัญมณีสีเขียว รูปทรงคล้ายกับรูปหัวใจชิ้นใหญ่ และก็น่าจะหายากสุดๆเลยค่ะ และสำหรับชิ้นไหนที่ประเมินราคาไม่ได้ ส่วนมากจะใช้วิธีการเปิดประมูลค่ะ นอกจากนี้ Bvlgari ยังรู้ใจเปลี่ยนตากล้องถ่ายงานให้กับลิซ่า เป็นช่างภาพชื่อม็อกจองอุก ทำให้ภาพดูดีขึ้นมามากกว่าเดิมเลยค่ะ และทาง Bvlgari บอกว่านี่เป็นนิทรรศการจัดขึ้นครั้งแรกในเกาหลี และเป็นครั้งแรกในโลกที่พิเศษของพิเศษขึ้นไปอีก โดยเฉพาะคนดังระดับโลกอย่างลิซ่า ชาอึนอู และโกโซยอง เข้าร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการนี้ ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมส่วนหนึ่งทาง Bvlgari จะนำไปบริจาคให้กับองค์กรช่วยเหลือเด็กๆในประเทศค่ะ และนิทรรศการ Bvlgari Colour จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน รอติดตามอาจจะมีเซอร์ไพรส์จาก Bvlgari อีกอย่างแน่นอนค่ะ